ตดได้ไหม ตดได้ไหม
น่าเกลียด
มันนั่งมันปิ้งออกมาปิ้ง
คือน่าเกลียดมาก อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้เราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ
เขาเปลี่ยนตัวแล้วเหรอ
เห็นแล้วเป็นตัวพ่อนี่แหละ
เราอยากเล่นตัวหนูอ่ะแต่หนูเปลี่ยนให้ มิเกล แบบ
ว้าว มองก่อนลูกมองก่อนมองก่อน มองก่อนแป๊บนึง มี มี เออ
โอ้โห
โอ้โห แป๊บนึง
อะไร
กดโอเค
อุ้ย โอ้ตายแล้ว โอ้โห
เรียบร้อย
หนูหยิบปืนไม่ทัน
แป๊บหนึ่ง สามตาแล้วนะ
<laughs>
สามตาแล้วนะ
เอาปืนไหนดีอะ
แล้วแต่หนูที่หนูชอบอันไหนหนูก็ใช้เลย ดู
ไม่น่ารอด
ดูลูกศรลูก
หนูยัง โอ้ตายแล้ว
ดูดูดู
โอ้ มองไม่เห็นน่ะ
โป๊ก
นั่นมันมองไม่เห็นทำยังไงอะ
อาจจะคุณพ่อจะให้หนูเล่น
สองตา
สองสองเกมโอเคไหม
สองเกมไปใช้ตัวนี้ละกันอ้าวแยกแยก free and her ชุดแคลรี่สวิปไม่ไม่ไม่แคลรี่ธรรมดาแคลรี่น่ารัก ไปค่ะ เฮ้ยนั่นไง
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร ยิงอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ยืนอัดหน้า
ดีดำดีดีดำ
วิ่งช้ามากเลย เคลลี่เดอะสวิปปี้นี่เครื่องหนูวิ่งไวกว่านี้อีก นี่วิ่งอืดอืด
ชื่ออะไรนะ
เคลลี่ เดอะสวิฟกี้
นี่วิ่งอืดอืด
ชื่ออะไรนะ
เคลลี่เดอะสวิปปี้อันนี้เป็นเคลลี่ธรรมดา
เนี่ย
มันมีเคลลี่เดอะ
เดอะอะไรนะ
สวิปปี้
สวิปลี่
เคลลี่เดอะสวิปปี้เคยเห็นไหมล่ะ เคลลี่เดอะสวิปปี้ต้องแลบลิ้นแล้วพูดสวิปปี้
เคลลี่ เดอะสวิฟตี้
ยิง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 
อ้าว
โธ
มันล้มแล้ว
่เราใช้ยิงยิงยิงต้นไม้น่ะเออ
เอามันไหมล่ะ มันไหมล่ะ ตัวนี้ใช่ไหม เธอยิงฉัน ฉันจำเธอได้
มองเห็นได้ยังไงอยู่ในต้นไม้
คนมันเก่ง มันมดตัวเอง อยู่ในร่อง เฮ้ย ไปไม่ได้แล้วอะ เฮ้ย มันเห็นคนเลยเมื่อกี้เมื่อกี้
ตรงไหน
เมื่อกี้
เนี่ยช่วยเพื่อนก่อนดิ
แป๊บนึงกดช่วยเพื่อนไม่เป็นก็ต้องช่วยอย่างนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย Oh no. Oh no. Oh no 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 เนี่ยเห็นไหมเคลลี่ เออหายไปไหนแล้ววะ เนี่ยหรือเปล่าเฮ้ย ตัน
อ๋อ เติมกระสุนหน่อยไหมอ๋ออ๋อยิงยิงตามตาม
ห้ามยิงให้ไอ้บอแตก
ให้เขาเห็นดิทำไมหนูไม่วิ่งไปแถวนั้นยิงล่วงอ๋อ
เออ ไงไงไงปืนนี้ดีมากเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมใช่ปืนนี้แหละ ชื่ออะไรไม่ดาราราเด้งเหมือนเห็นคนแล้ว เราจะตายไหม
อืม
เฮ้ย เน็ตปิง เฮ้ย
ล่วง
อ๋อ
ก็โดนสอยหรอก
เฮ้ยเกือบได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไอ้หนูมองเห็นเอ้ยนะไปแล้วไปแล้วคนนี้เล่นไม่เก่งหนูรู้
อืม โอ้โห ตัวเองเก่งเลย
โอ้โหสองคน
สอง
โอ้โห มันใช่ กันนะเองเนาะ สนไม่เล่นก็อย่าหาทำ ดีขึ้น เห็นแล้ว โอ้ยยิงไม่โดนโอ้โห โอ้ยเพื่อนอย่าบัง อ้าว โดนสไนอีกเดี๋ยว นอนยังไงนะ นอนยังไงลืมแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงจะเพื่อนแป๊บนึง เอาเพื่อนเอาเอาเพื่อน
อ๋อ อุ้ยสไนหนู
มันจะนอนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวหัวลั่นเดี๋ยวหัวลั่น
นอนยังไงอ่ะ
กด X
X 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 อยู่ไหน X อยู่ไหนอ่ะอ่ะ เนี่ยเหรอ
แซดแซดแซด
Z Z Z นอนยังไงอ่ะ ไม่เอา ไปแล้ว เอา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 ทำไมเอาเอาหยุดเดี๋ยว อ๋อ อ้าเกือบ อ๋อ ร้องกรีดเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
ยิงมั่วปะเนี่ย แต่เขาโผล่มา ไอ้
โอ้ อีกนิดเดียวเองอ่ะพ่อ
โอ้
เฮ้ยบัดดี้ บัดเองไปเลยเมือง เฮ้ย บัดดี้ เราจะไปกับเพื่อนนะ Nope. มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วอ๋อ
ว้า งา นอนลงไปกองกับพื้น
นอนเป็นเป็นนอนจูบพื้นเลยเมื่อกี้มันจะซ่าไปอีกอ่ะเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแน่ โดนเพื่อนแย่
เพื่อนน่ะ แย่
ดื้อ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 
ตาพอแล้วจ้ะ อ่ะได้เท่าไหร่ได้ที่สองอ๋อ เชิญค่ะคุณท็อป รับไปให้หมด ถ้าสดชื่น
ตาเราละ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้เราด้วยนะคะ
ให้พวกเราด้วยนะคะ